YADAGamecenter บริการเกมมือถือทุกเกม ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ยังไงก็ต้อง YADAGamecenter Crystal Shop บริการเติม Robux ราคาถูก rate ดี ไม่แพง บริการสินค้า map ต่างๆ มากมาย ต้อง Crystal Shop เท่านั้น StarBux คิดถึงร้านฟาร์ม map Roblox และบริการเติมพาสคิดถึง StarBux เอาละครับผมก็ห่างหายไปนานนะครับสำหรับเกมเหลี่ยมของพวกเรานะครับสำหรับ Anime Adventure เนาะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยวัน เมื่อวานนี้นะครับหรือว่าก็คือวันที่ ยี่สิบสาม เนี่ยตอนช่วง ห้าโมงเนี่ยผมทราบข่าวแล้วแหละแต่ว่ายังไม่ได้เล่นนะครับไปมัวแต่ติด Ragnarok อยู่นั่นเองนะเป็นเกมที่ไม่เหลี่ยมที่น้องๆเหลี่ยมๆไม่ชอบกันอยู่แล้วนั่นเองนะครับอ่ะแน่นอนเลยนะครับตัวของ Anime Adventure นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาวิเคราะห์ละกันนะครับว่ามันเป็นอะไรยังไงรวมถึงตลาดนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี้ย Anime Adventure เนี่ยมันจะไปรอดหรือเปล่านะครับคลิปนี้นะครับถ้าน้องๆอยากจะฟังผมนะครับเรียกว่าบ่นหรือว่าจะพูดไปเรื่อยหรือว่าจะหาข้าวกินนะครับก็สามารถมานั่งฟังกันได้แล้วกันนะครับส่วนใครไม่นั่งฟังก็ย้ายคลิปกอคลิปไปเลยก็ได้นะครับเอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาพูดคุยกันครับว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้างเนาะก็ถือว่าเป็นเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับว่าในความคิดเห็นของผมนะตอนนี้เกี่ยวกับเกม Anime Adventure เนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วกันนะครับอ่ะมาถ้าพร้อมแล้วรับชมกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มใน map Roblox map Anime Adventure Anime Last Stand และ Anime Vanguard หรือ map อื่นๆอีกมากมายนะครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทเลยเดี๋ยววันนี้ผมขอนำเสนอครับ ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนั้นฟาร์มได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้น ยู จี Phone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งสามารถฟาร์มได้แบบ auto farm ทั้งวันทั้งคืนเลยครับถึงแม้ว่าทุกคนนั้นจะปิดมือถือหรือว่าปิดคอมไปแล้วก็ตาม หรือจะไม่มีเน็ตก็ตามนะครับซึ่งตัวเกมนั้นก็จะยังฟาร์มให้เราอยู่ด้วยเช่นกันครับซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับที่น้องๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ยอยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้แต่ว่าก็กลัวแบตมันจะเสื่อมเนี่ยหรือว่าจะเปิดคอมทิ้งเอาไว้แล้วก็กลัวที่มันจะเปลืองค่าไฟ หรือก็คือเปลืองเงินของพ่อแม่ด้วยเช่นกันนะครับโดย ยู จี Phone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆครับซึ่งราคาเริ่มต้นเพียงวันละสิบ บาท ถ้าใครสนใจนะครับอยากจะดาวน์โหลด ยู จี Phone ลงไปที่ใต้คลิปเลยนะครับลงไปโหลดที่ใต้ description ได้เลยแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดนะครับ เจ อี เจ อี เจ อี เพื่อรับส่วนลดอีก ยี่สิบ บาทด้วยนะครับ แน่นอนครับตัวเกมเนี่ยมีการประกาศออกมานะครับว่าเฮ้ยตอนนี้เรากำลังจะเตรียมตัวอัปเดต ยี่สิบ อยู่นะ เร็วๆเนี้ยเราจะทำการปล่อยแล้ว แล้วก็พวกเราเนี่ยกำลังทำงานอย่างหนักเลย เพื่อที่จะมี new mechanic ใหม่นะครับเพื่อที่จะออกมาในอัปเดตนี้ด้วยเช่นกัน เป็นสิ่งที่ผมหวังเอาไว้นะคืออย่างที่บอกครับผมหวังให้เกมเนี่ยมันออกมาสนุกนั่นเองครับแต่แค่ว่าช่วงที่มันผ่านมาเนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบโอเคเกมมันเพิ่งกลับมาแหละแล้วก็มีการ remodel สวยบ้างไม่สวยบ้างอะไรเงี้ยคือซึ่งเราจะเห็นเลยว่าตัวที่ remodel ไม่สวยเนี่ยมักจะเป็นตัวละครที่ตก meta ไปเลยส่วนตัวละครที่มันรีสวยๆเนี่ยก็คือมันต้องการให้อยู่ยาวใช่ไหมมันก็โอเคนะครับซึ่งแบบโอเค มันก็เล่นสนุกแหละ แต่ว่าพอสักพักอะครับผมมองและไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์พวกตัวอ่าอะไรอะเป็นพวก Daily Challenge อย่างเงี้ยนะครับหรือว่า Portal ต่างๆนานาเนี่ยหรือว่าคอนเทนต์ต่างๆที่มันเข้ามาอย่างเงี้ยใช่ป่ะมันมักจะต้องใช้เวลาอย่างต่ำๆในการเล่นคือ ยี่สิบ นาทีเป็นต้นเลยนั่นเองครับผมก็เลยมองว่าเฮ้ยเกมมันพยายามจะให้เราเล่นนานขึ้นว่ะแต่ว่า เรียกว่าคอนเทนต์มันน้อยมากๆนะครับ คือโอเค เราเข้าใจแหละว่าตัว Anime Adventure เนี่ยเขาพยายามจะอัปเดตทุกๆ สองถึงสาม สัปดาห์เมื่อก่อนนะนะ มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ ไม่เคยช้าแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้มันช้า ผมเลยมองว่าเฮ้ยเขาอาจจะยังไม่พร้อมหรือว่าไม่ว่างหรือเปล่านะครับ ผมไม่ได้แบบเออแบบว่าจะว่าเกมจะอะไรอย่างงี้นะครับ คือผมเข้าใจนะครับ ไม่ใช่ว่าเข้าข้างหรือเป็นติ่งนะ ต้องบอกว่าผมเป็นกลางมากๆในเรื่องนี้ คือสนุกก็สนุกครับ ไม่สนุกผมก็ไม่เล่นเลย อย่างที่บอกช่วงนี้คือผมไม่ได้เล่นเลย ผมไปเล่นเกมไม่เหลี่ยมซะมากกว่า แล้วก็ ยี่สิบแปด นี้ก็จะเล่น Monster Hunter ด้วยเช่นกันนะครับ แน่นอนเลยพอเกมมันเป็นอย่างเงี้ย มันทำให้ผมเนี่ยไม่ได้จดจ่อหรือไม่ได้สนุกก็คือไอ้เรื่อง unique เนี่ยผมทิ้งไปเลยนะครับ เรียกได้ว่าผมแทบจะไม่ใส่ใจแล้ว แล้วก็อีกไม่กี่เดือนเนี่ยตัว Seven Knight Rebirth ก็ใกล้จะมาแล้วนั่นเอง ก็ใครที่ติดตามก็รอชมคลิปผมได้แล้วกันนะครับ ว่าตัวเกมเนี่ยมันมีอะไรใหม่ๆบ้าง แล้วก็มีอะไรที่เราจะต้องรู้บ้างนะครับ ก็เร็วๆนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปไว้ให้แล้วกันเนาะ อ่ะโอเค เรามาดูกันก่อนแล้วกันนะครับ ว่าที่เขาปล่อยออกมาเนี่ยเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ อ่ะจอใหญ่ๆอย่างนี้ที่เราเห็นเนี่ยเห็นอะไรบ้างคลิปที่เขาปล่อยออกมาอันนี้เรียกว่าเป็นมันไม่ใช่ teaser นะเขาเรียกว่าเป็น sneak ละกันนะครับ ก็คือที่เราเห็นเลยมันจะมีแบบเฮ้ยเป็นรถเป็นควันว่ะเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออเป็นรถเป็นควันแล้วก็มีเมืองมีอะไรอย่างงี้ใช่ปะมันคุ้นๆมากๆเลยนะครับ มันอารมณ์คล้ายๆของเรื่องจูจูสึไคเซ็นผมอาจจะพูดผิดก็ได้นะ อาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้ อาจจะเป็นวันพันแมนก็ได้มั้งอาจจะเป็นอุลตร้าแมนไหมอาจจะเป็นเรื่องอะไรดีอ่ะเออผมก็ไม่รู้อาจจะเป็นอะไรอ่ะอ่า Knight อะไรสักอย่างใช่ไหมที่มันยิงปืนอ่ะผมจำชื่อไม่ได้แล้วแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นจิจิสึไคเซ็นนะครับที่ผมเดาเอานะก็คิดว่าที่เห็นเนี่ยมันคือเมืองชิบูย่าที่แบบเฮ้ยมันคือธีมฮาโลวีนแต่มันไม่ได้มาในฮาโลวีนครับก็ถ้าเป็นจิจิสึไคเซ็นจริงๆเนี่ยตัวละครอย่างโกโจนะครับโกโจซาโตรุนะตัวลับเนี่ยผมไม่รู้คือตัวอะไรมันต้องมีแน่ๆอยู่แล้วนะครับอาจจะเป็นตัวอะไรดีอะ <laughs> ไอตัวตั๊กแตนไหมที่ต่อยกับอิตาโรลุยจิไม่รู้อาจจะเป็นเจ้าตัวปลาหมึกก็ได้นะอาจจะเป็นพวกบอสนานาหรือตัวร้ายหรืออะไรเงี้ยอาจจะเป็นเกโทก็ได้ใช่ไหมหรือไม่ก็ตัวร้ายอาจจะเป็นไม่ใช่เกโทเลยแต่ว่าเกโทมันมาไปแล้วอาจจะเป็นแบบเอออาจจะเป็นเกโทจริงๆก็ได้ที่ไม่ใช่เจ้าตัวสมองผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ Anime ไม่ได้ดูนานแล้วแล้วก็มังงะก็เลิกอ่านไปแล้วก็คือมันไม่ใช่เลิกอ่านหรอกมันจบไปแล้วนานแล้วด้วยก็คือลืมชื่อนะฮะจำชื่อไม่ได้แล้วเอาเป็นว่าถ้าเป็น เจ เจ เค จริงๆเนี่ยหลายๆอย่างมันอาจจะมีการเปลี่ยนไปได้เองครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตลาดนั่นเองครับเราก็ต้องมาดูว่าเฮ้ยโกโจเนี่ยถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยจะใช้ตัวเก่าในการ อีโว หรือเปล่าเข้าใจไหมฮะไอ้ new mechanic ใหม่ของเขาเนี่ยหรือว่ารูปแบบการเล่นของใหม่ของเขาเนี่ยมันจะเป็นยังไงซึ่งถ้าเอาตัวเก่ามาเล่นเนี่ยผมว่ามันน่าสนใจนะเพราะว่ามัน อีโว จากตัวเก่าได้แต่ถ้านะครับต้องพูดสองมุมนะคนที่มีโกโจ unique อยู่แล้วอ่ะแล้วไม่ได้เล่นนะครับก็ ก็ถือว่าเสียดายไปถูกปะไม่ได้เล่นแล้วเขาไม่ได้เอาตัวเก่ามาทำเนี่ยถือว่าเสียดายเลยนะครับแต่โกโจเป็นตัวละครที่ไม่ได้ remodel ด้วยเช่นกันครับต่อมาฮะถ้าเขาไม่ได้ใช้ตัวเก่าล่ะแน่นอนคนที่มี unique ด่าเกมแน่นอนเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับก็ประมาณว่าเฮ้ยโหกูสาหา unique มานู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยใช่ไหมมันก็เลยอาจจะว่าแบบโอเคไม่ได้เล่นนะครับสุดท้ายแล้วผมไม่รู้ว่าเกมจะไปทิศทางไหนนะแต่ว่าไอ้ new mechanic เนี่ยที่น่าสนใจจะเป็นในเรื่องด่านหรือว่าเรื่องตัวละครหรือว่าจะมีตัว quality of life นะครับเรียกว่าเป็น พวกของเขาเรียกว่าอะไรพวกระบบต่างๆที่เข้ามาดีขึ้นหรือเปล่านะครับจะเป็นการแบบไม่ warp ไม่นู่นนั่นนี่หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แล้วก็ต้องรอดูว่าที่เขาอัปเดตช้าขนาดเนี้ยมันจะคุ้มค่าการรอคอยหรือว่าคุ้มค่ากับการที่เรารู้สึกว่าเกมมันน่าเบื่อคนเล่นลดลง Dark Mage เต็ม ไอ ดี นะครับหรือแม้แต่ไอเซนราคาร่วงยับยับอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ต้องมาดูว่าอัปเดตใหม่เนี่ยมันจะน่าเล่นแล้วมันจะสนุกหรือเปล่านะครับก็แน่นอนเลยช่วงนี้ผมติด Ragnarok อยู่นะอย่างที่บอกไปผมก็เลยอาจจะเล่นเกมนี้แค่ตอนอัปเดตแล้วก็หลังนั้นก็คงไม่ได้เล่นเนาะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ติด Anime Adventure แล้วใจลึกๆนะครับผมรอตัวของ All Star Tower Defense X ซะมากกว่านะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าเกมใหม่ถ้าเขาทำออกมาเนี่ยมันดูดีกว่าเว้ยเพราะว่ามันเริ่มเล่นใหม่ผมชอบเริ่มเล่นใหม่อยู่ตลอดเวลาผมชอบเป็น novice เหมือน Ragnarok อะไรเงี้ยพูดเล่นนะคือเอาจริงๆผมมองว่าตัว All Star เนี่ยมันมีอะไรให้ทำเยอะแยะมากเขาจะ re จักรวาลจะ remodel จะ reset ทุกอย่างจะเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นผมว่ามันมันดูโอเคกว่าเพราะว่าไอ้เจ้าตัว เอ เอ เนี่ยผมว่ามันน่าเบื่อตรงที่ว่ามันเป็นเกมที่ pay to win ในจุดหนึ่งหรือไม่ก็คือผมเติมไปแล้วเนี่ยผมต้องการที่จะแข่งขันผมเติมไปเยอะจนผมรู้สึกงอมนะครับแน่นอนเราต้องการจะเติมให้เราเก่งขึ้นแต่พอเรามันไม่เก่งขึ้นเนี่ยมันก็รู้สึกเสียดายเงินใช่ปะตอนนี้ผมรู้สึกเสียดายเงินกับ เอ เอ มากผมเลยไม่ได้อยากลงกับ Unique เลยก็คือเรียกง่ายว่าไม่เติมแล้ว Unique นะครับรวมถึงช่องเราก็ไม่ได้มีเสียที่จะมาสนับสนุนเราด้วยนะครับก็ตามนั้นเนาะไม่มีก็ไม่เติมนะครับถ้ามีก็จะเติมยัดเพิ่มแต่พอไม่มีก็ bye bye นะครับตามนั้นแต่ไม่ได้จะเลิกเล่น เอ เอ นะก็ต้องรอดูว่าเฮ้ยเกมจะเป็นยังไงสำหรับผมเนี่ยรอดูอัปเดตยี่สิบละกันผมให้อัปเดตนี้กับอัปเดตหน้านะครับผมให้เอาง่ายๆผมให้ยาวๆจนกว่าตัว Seven Knights Rebirth จะมาอืมหลังจากนี้นะถ้า Seven Knights Rebirth มายังไงช่องผมเนี่ยมันไม่ใช่ช่องเกมเหลี่ยมอยู่แล้วมันเป็นช่องเกมมือถือเว้ยเข้าใจป่ะแต่ว่าผมจะเล่นเกมไม่เหลี่ยมเป็นหลักแต่ว่าที่เกมเหลี่ยมเล่นเนี่ยเพราะว่าผมชอบแนว Tower Defense นั่นเองครับน้องๆจะเห็นว่าเกมเหลี่ยมผมไม่ได้เล่นแบบอื่นเลยนอกจาก Tower Defense นะครับถ้าน้องๆเหลี่ยมๆรู้กันดีนะครับประมาณนั้นนั่นเองเนาะก็ชิบูย่าหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับก็ต้องไปดูกันนั่นเองเนาะส่วนสำหรับตัว All Star Tower Defense X เนี่ยผมรอที่จะรอเออที่มันจะมาอยู่ซึ่งจริงๆเนี่ยเขามีประกาศว่าเขาจะมาตั้งแต่สิ้นเดือนมกราคมจนตอนนี้สิ้นเดือนกุมภาแล้วก็เป็นเรื่องปกติเนาะสำหรับมันไม่ได้เกี่ยวว่าเฮ้ยมันเป็น Fruity หรือว่าเป็นหมาเด้าหรือเป็นอะไรจริงๆผมมองว่ามันคือ Roblox อะ Roblox ไม่ได้ผิดแต่แค่ว่ามันเป็นกลุ่มคนเล็กๆนะครับกลุ่มคนที่มีเงิน กลุ่มคนที่โอเคอยากจะเป็นเอ่อ owner business หรือว่าเป็นเจ้าของเกมอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าสร้างเกมง่ายๆคือทุกอย่างมันผิดลิขสิทธิ์อยู่แล้วแหละแต่ว่าเราเข้าใจนะครับว่าเราอยากจะเล่นซึ่งผมรอได้ซึ่งมันจะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่เนาะแล้วก็อัปเดตนี้เนี่ยถ้าให้ผมเดานะครับอัปเดตนี้น่าจะมาสิ้นเดือนนี้ก็คือยี่สิบแปดนี้นั่นเองนะครับผมนะน่าจะประมาณนั้นไม่น่าพลาดอะไรหรือไม่ก็เหมือนเดิมครับรอดูคลิป teaser ที่เขาจะปล่อยออกมานะครับแล้วก็รอวันเวลาเขาประกาศนะครับแล้วก็ตัวอัปดงอัปเดตหรือว่าตัว patch ต่างๆนานาเนี่ยเจ้าตัวอีเวนต์เนี่ยผมคิดว่าน่าจะหมดไปในอัปเดตนี้ด้วยเช่นกันเพราะว่าเขาถือว่าเขาให้เวลามานานมากๆแล้วใครที่ยังหาไอเซนไม่ได้ เอ่อสกาโมโตะน่าจะยังคงอยู่นะครับ พวกไอเซนพวกอะไรเงี้ยเอาง่ายๆว่า holiday เนี่ยน่าจะหายไปซึ่ง ยี่สิบแปด เนี่ยมันตรงกับวันศุกร์หรือว่าสิ้นเดือนนั่นเองครับ หรือไม่ก็คือวันที่ หนึ่ง เลยก็ได้ หนึ่งเขาก็คือเสาร์เขาจะเป็นอาทิตย์เราอาจจะเป็นวันที่ หนึ่ง ตัวมีนาคมก็ได้นะครับ เพราะว่าเลขมันสวยและเขาชอบอัปเดตประมาณวันเสาร์วันอาทิตย์อะไรเงี้ยเนาะก็อาจจะเป็นช่วงนี้แหละ สิ้นเดือนต้นเดือนประมาณนี้ผมเดานะ ก็สุดท้ายครับก็อยากให้ดูว่าตัวเกมเนี่ยมันจะยังน่าเล่นอยู่หรือเปล่านะครับสำหรับผมไม่รู้อะตอนนี้คือมันไม่ได้น่าเล่นมันน่าเบื่อมาก มันไม่ได้มีอะไรทำเว้ยนอกจากการลง daily challenge ลงอะไรเงี้ยคือพูดตรงผมไม่ได้เล่นเลยเว้ยเออผมไม่ได้เล่นตั้งแต่วันที่ผมเลิกไลฟ์วันนั้นนะผมไม่ได้เล่นเลยคือแบบขี้เกียจเล่นอะคือมันน่าเบื่อมันวนๆอยู่ที่เดิมเกมมันไม่มีอะไรเว้ยซึ่งมันคนขยันก็ดีแหละครับคนไม่ขยันก็เหมือนผมอะขี้เกียจเล่นมันก็ไปหาเกมอื่นเล่นซึ่งผมก็อย่างที่บอกผมเล่นเกมที่สนุกนะครับถ้าเกมไหนไม่สนุกผมก็แค่เลิกเล่นนั่นเองนะครับตามนั้นซึ่ง เอ เอ ตอนนี้มาอยู่ในช่วงที่น่าเบื่อมากๆนั่นเองนะกันเนาะแล้วทุกคนล่ะคิดเห็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเกม Anime Adventure ตอนนี้แบบเฮ้ยมันยังสนุกอยู่ไหมมันยังอะไรอยู่หรือเปล่าซึ่งผมเข้าใจนะพวกพ่อค้าอะไรก็เป็นเรื่องปกติคุณก็จะใช้สคริปต์ฟาร์มกันไปซึ่งผมไม่ได้ว่านะเพราะว่าเกมมันไม่ได้ห้ามสคริปต์อยู่แล้วแล้วก็ Roblox เนี่ยมันมาคู่กับสคริปต์เนาะอันนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยเช่นกันนะครับซึ่งพ่อค้าแม่ค้าก็ฟาร์มกันต่อไปเกมมันก็อยู่ต่อได้แหละแต่ผมไม่ได้เลิกนะผมแค่รู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจริงจังกับ เอ เอ เท่าไหร่แล้วผมรู้สึกว่า passion นะครับของตัว Developer เนี่ยเขา เขาเปลี่ยนไปอ่ะโอเคทุกคนมันเปลี่ยนกันได้ผมเข้าใจอย่างผมเองก็วันนี้สนุกพรุ่งนี้เบื่อก็เป็นไปได้ใช่ไหมวันนี้เราเด็กโตตอบเออวันต่อไปเราก็โตขึ้นในหนึ่งวันอะไรเงี้ยใช่ปะเออซึ่ง เอ เอ เนี่ยผมมองว่าการที่เขากลับมาเปิดเนี่ยเขาได้เงินเยอะมากไม่ว่าจะเป็นจากผมที่โอเค เจ็ดแปดหมื่นบาทที่เติมไปนะครับหรืออาจจะเป็นคนอื่นที่เป็นเสี่ยเติมกันเป็นแสนอะไรเงี้ยใช่ไหมเออรวมๆแล้วผมว่ามันทวีคูณเยอะมากๆซึ่งเกมแค่กลับมาเปิดแค่เดือนเดียวเนี่ยแล้วผู้เล่นเนี่ยเยอะกว่าเดิมตั้งสองเท่านะครับรวมถึงคนที่ไปเติม unique เพราะ เอ เอ กลับมานะครับหลายๆอย่างผมว่าเงินเขาได้มากกว่าเดิมอีกแต่กลับกลายเป็นว่าเหมือนกับเขาแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับยังไงคนก็รัก เอ เอ เพราะผมเข้าใจครับน้องๆหลายๆคนจะอยู่แต่เกมเหลี่ยมเท่านั้นใช่ไหมล่ะไม่ได้ออกไปเกมไหนเลยหรือว่าเต็มที่ก็ไป Valorant ไปอะไรเงี้ยแต่ก็สุดท้ายก็กลับมาเกมเหลี่ยมอยู่ดีเพราะว่ามันเป็นเกมที่ดีต่อใจนั่นเองครับสำหรับผมไม่ใช่ไงผมแค่เล่นเพราะมันคือ Tower Defense นั่นเองแล้วกันนะครับอ่ะสำหรับผม เอ เอ นะตอนนี้ผมขอรอดูอัปเดตจนถึงตัว Seven Knight เลยแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงซึ่ง Seven Knight ผมจะไปเป็นเกมหลักอยู่แล้วนั่นเองเนาะส่วนตัว All Star เป็นเกมต่อไปที่ผมรอ เอ เอ ตอนนี้คือผมทรงๆและก็คือเฉยๆธรรมดาธรรมดามากกับตัวเกมนะครับจะเลิกก็ได้จะเล่นต่อก็ได้คือตอนนี้พูดตรงว่าไม่ได้ login ไม่ได้เล่นเลยนั่นเองแล้วกันนะครับอ่ะแล้วน้องๆล่ะคิดยังไงกับ Anime Adventure แล้วรอเกมอะไรอยู่บ้างในช่วงนี้นะครับหรือว่าทำอะไรกันอยู่นะครับผมนะตามนั้นเลยครับสิ้นเดือนนี้ใครที่เล่น Monster Hunter Wilds นะครับเจอกันนะส่วนตัว Anime Adventure รอดูอัปเดตถ้าอัปเดตมาจะมาขึ้นไลฟ์แค่อัปเดตว่ามีอะไรยังไงบ้างผมคงไม่ได้ไลฟ์นานนะครับเพราะว่าช่วงนั้นน่าติด Monster Hunter นั่นเองแล้วกันนะครับมาเจอกันแล้วกันขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับฟังนะครับในคลิปนี้แน่นอนไม่ได้มีอะไรมากครับเป็นการเข้ามาพูดคุยว่าเฮ้ยเกมมันปล่อย sneak ออกมาแล้วนะ แค่นั้นไม่มีอะไรนะครับ มันแค่ปล่อยออกมาว่าเฮ้ยเออตัวเกมมันทำงานหนักนะ มันเออมี new mechanic นะอะไรเงี้ยผมไม่รู้ พูดมาให้มันดูว้าวสำหรับผมไม่ได้ว้าวครับ ผมรอดูเนื้อผ้าเลยดีกว่านะครับ รอดูทีเดียวเลยว่าเกมอัปเดตออกมาเป็นยังไงดีไหม สมการรอคอยไหม มันเหมาะสมกับการที่อัปเดตนานแบบนี้หรือเปล่านะครับ ผมไม่ได้อยากจะเอาเกม Roblox ไปเปรียบเทียบกับเกมมือถืออะไรมากมายหรอก เพราะเข้าใจครับว่าการทำงานการที่เป็นมืออาชีพหรือว่า professional เนี่ยมันต่างกันนั่นเองครับ แต่ว่า เอ เอ มันเคยเป็น professional ในเรื่องนั้นไง แต่ตอนนี้สำหรับผมมันมองว่ามัน drop คุณภาพไปเยอะ โอเค เปลี่ยนทีมงานใหม่เปลี่ยนอะไรแหละ แต่เข้าใจครับว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว เพราะอย่าลืมมันคือกลุ่มก้อนเล็กๆนะครับ หรือว่าเป็นกลุ่มที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะทำเกมนี้ ถ้าวันหนึ่งโดนลิขสิทธิ์หายไป มันก็หายไปอยู่ดีครับ เพราะ เอ เอ Anime Adventure มันก็ยังคงผิดลิขสิทธิ์อยู่ดี ต่อให้แม้ว่าจะเปลี่ยนโมเดลเปลี่ยนอะไรแล้วก็ตาม มันก็ยังคงผิดลิขสิทธิ์อยู่ดีนั่นเองแล้วกันนะครับ ก็ต้องเข้าใจว่าจุดหนึ่งนะครับ เกม Roblox หลักๆ เลย ไม่โดนแบนเวฟจาก Roblox เองนะครับ ก็โดนลิขสิทธิ์จาก เอ เอ ซึ่งมันนับถอยหลังอยู่แล้วอ่ะ ไม่รู้จะวันไหน นับถอยหลังมันมีหลายแบบนะ แบนเวฟ เอ เอ นะครับ เออ แบนเวฟ Roblox นะครับ แล้วก็ลิขสิทธิ์โดนเข้า Anime Adventure หรืออีกแบบนึงก็คือ dev เลิกทำ นี่คือ สาม อย่างที่อันตรายที่สุด ซึ่งทั้ง สาม อย่างนี้มันเกิดแน่นอนไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งเว้ย เออ ซึ่งไอ้แบนเว็บ Roblox เนี่ยมันมีทุกปีอยู่แล้ว ส่วนทุกปีเหมือนเดิมนะครับ <laughs> dev จะเลิกเล่นหรือเปล่า หรือแม้แต่ทุกปี เออ เกมมันจะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่า มันมันต้องมาลุ้นตลอดเว้ย ซึ่งเราไม่รู้ว่าวันนั้นจะไปเมื่อไหร่ ผมแนะนำว่าให้เล่นเอาสนุกสนุกดีกว่านะครับ ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ดูดีๆแล้วกัน มันคือการลงทุนนะครับ ถ้าคุณแบบลงทุนดีโอลงทุนอะไรไปแล้วก็ลงทุนให้สนุกเล่นให้สนุกแล้วกันนะครับ ไม่ต้องแบบว่าลุงงี้ หรือว่ามานั่งเสียดายดีกว่านะครับ ก็เต็มที่สำหรับผมเองก็ เอ เอ น่าจะไม่เติมอะไรมากแล้วนะครับ เพราะว่าจะไปลุยกับเกมมือถือเป็นหลักซะมากกว่าแล้วกันนะครับ อ่ะโอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Anime Adventure นะครับ เจอกันใน live stream อัปเดต Anime Adventure ช่วงนี้ผมก็ยังคงไม่เล่น เอ เอ อยู่ดีนะ ก็ยังคงไปเล่นเกมไม่เหลี่ยมที่น้องๆไม่รักแล้วก็ไม่ดูช่องผมเหมือนเดิมนะครับป่ะเจอกันขอบคุณน้องๆมากครับ ยังไงก็เล่นเกมให้มีความสุขแล้วกันนะครับ อยู่กับเกมที่ตัวเองรักนะครับ สนุกก็เล่นไม่สนุกก็เลิกแล้วกันนะครับป่ะเล่นเกมให้มีความสุขแล้วกันครับผมเจอกันนะครับในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ